ขอสวัสดีนะครับท่านนักศึกษา ม.สุรนารีหรือเปล่าครับ ครับผม วันนี้มี อคันตุกะนะครับจากศูนย์ส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิต มวกเหล็กนะครับก็พื้นที่ไม่ไกลกันจากโคราชเท่าไหร่ นะจะมาแนะนำตัวว่า นี่คือผู้รับนะครับที่ ครั้งหนึ่งเคยเป็นบุคคลเล่ร่อนไร้ที่พึ่ง นะครับ ถูกคัดตัวมาจากสถานสงเคราะห์ทั่วประเทศสิบกว่าแห่ง นะครับซึ่งสถานสงเคราะห์เนี่ยก็เป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็คาดว่าเพื่อพวกน้องๆจบไปแล้วเนี่ยอาจจะมีบางคนนะที่ได้มีโอกาส ไปทำงานที่กระทรวงนี้บ้างนะครับหรือไม่ได้เข้าไปทำในองค์กรแต่ความเป็นจิตสาธารณะจิตอาสา อาจจะรวมตัวกันนะครับเข้าไปทำกิจกรรม ที่มวกเหล็กนะครับ ไปกันเป็นกลุ่มก็ได้นะครับก็มีที่พักที่อะไรให้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการ เขาเรียกว่าเอื้ออาทรต่อกันนะฮะในสภาพสังคม ตอนนี้นะครับ วานน้องถือให้พี่แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะครับขอเชิญทั้งสองคนนะครับ พี่ชื่อเชิดชัยอางสาธรนะครับ และกำลังทำโครงการเรียกว่าโครงการกล้าฝันกล้าเปลี่ยน ซึ่งจะติดตามกันได้ทางช่อง YouTube นะช่องกล้าฝันกล้าเปลี่ยน วันนี้ก็อาจจะขออนุญาตนำภาพนะฮะ นำไปออกเป็นคลิปนะครับเหมือนว่าเป็นรายการทีวีออนไลน์ด้วย แล้วก็ทาง Facebook ก็เป็น Facebook ของคนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยน เนื่องจากว่าเห็นว่าสภาพสังคมไทยของเรา ไม่ค่อยกล้าคิดกล้าฝันเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดโปรแกรมนี้แม้แต่บุคคลที่ภายนอกมองว่านะครับ ไม่สมบูรณ์นะฮะ เราอาจจะคัดได้สักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้เขามีฝันนี่เพื่อจะออกไปมีชีวิตใหม่ อย่างเช่น เต๋า นะฮะเต๋านี่ก็คือสัมภาษณ์กี่ครั้งก็บอกเขาอยู่ป สาม บางครั้งก็ป ห้า จริงๆตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ปห้าครับ
อะไรนะ
ปห้า
ป ห้า อายุอะฮะ
สิบหกครับ
สิบหกนะครับ อันนี้คือเคยเป็นทหารมาก่อนนะฮะเป็นทหารอากาศ
ครับผมอยู่กองที่สามอุดรธานีครับ
ครับอุดรธานีพลทหารสุเทพ วิถีแล้วก็บ้านอยู่นครพนม สุเทพก็ชื่อเล่นว่าป๋องก็บอกว่าเขาอยู่บ้านใกล้ๆกับต้อมเรนโบว์ ต้อมต้อมเรนโบว์ก็เป็นศิลปินที่มีอายุแล้วล่ะที่ร้องเพลงความในใจ นะฮะ อ่านี่ก็บอกเขาเป็นเพื่อนเลยนะวันนี้ก็เลยอยากจะมาร้องเพลงนะครับเริ่มจากเต๋านะครับ เอาคนนี้เหรอ เอาโหนะฮะ อ่าคนทางกรุงเทพช่วยช่วยแนะนำตัวให้น้องๆน่าจะอายุมากกว่าพวกเยอะ
สวัสดีครับผมชื่อพลทหาร เลขของคนที่สี่เจ็ดสิบสองเป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ อาร์ ซี หนึ่งสี่แปดศูนย์ศูนย์ประเทศไทยครับ
เนื่องจากเคยเป็นทหารอากาศมาก่อน
ผมเคยเป็นทหารเกณฑ์ครับจบราวปีสองแต่จบมหกปีสองแปดเกณฑ์ทหารปีสามหนึ่งครับเคยเป็นศูนย์พออายุยี่หนึ่งเกณฑ์ทหารก็เป็นสมัครมาสองปีครับ อยู่กองที่สามตำแหน่งรองหน้าตอนครับเป็นทหารแตรครับ กองดุริยางค์ทหารอากาศไทยครับ ตำแหน่งมือแต่กระเป๋าอีกกองแท็กครับ
อ่าความฝันนะครับ
ผมฝันอยากกลับบ้านครับไปขายสามอย่างครับหนึ่งขายข้าวเหนียวสองส้มตำสามไก่ย่างครับ
ครับผมอ่า
อ่า
อ้าว
ขอบคุณครับ
ขายที่ไหนครับ
ขายอยู่ที่บกสครับ
นครพนม
บกสบริษัทขนส่งจังหวัดจำกัดอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่มีคู่
ยังครับอยากมีคู่ครองก็เป็นยังมีครอบครัวอยู่ครับ
แล้วก็ขายเป็นรถเข็นเนาะ
ขายเป็นลูกเข็นครับ
อ่าอ่าวันนี้มอบเพลงเลยเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆได้ทำไปทำกิจกรรม
เอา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 ฟังเพลงของเรนโบว์นะครับเพลงความในใจครับ
โอ้ อ่าโอเค
การรับเป็นการช่วยนะครับรับเป็นช่วยครับ หากมีใครคนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนถึงแปรไป จากใจเพราะใจเธอทำให้เศร้าฝากความจริง ฝากไปของไกลๆคนหนึ่ง คอยคะนึงรำพึงแต่เธอ หากไปดี มีรัก รักจงมันคงแน่นอนหากใครครอนจากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อบอกความจริง เถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ โอ้ยพบเธอละมือหา หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแลปลอบใจ